ปัญหาที่ชอบเจอบ่อยนะครับ ถ้าซื้อ iPhone มือ สอง มานะครับ ระวังเจอแบบนี้ อันนี้ย้ำไว้ก่อนเลยนะครับว่าตี๋อาร์ไม่ได้ดิสเครดิตร้านมือ สอง นะครับ ร้านมือ สอง ที่บอกรายละเอียดชัดเจนเนี่ย อันนี้ก็บอกเลยว่าน่าซื้อแน่นอน แต่ก็ยังมีร้านที่อาจจะแอบเหลี่ยมแล้วนะครับ ไม่ได้บอกรายละเอียดชัดเจนว่าเปลี่ยนอะไรตรงนั้นตรงนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็ระวังไว้เลย ปัญหาเรื่องแรกนะครับที่จะเจอบ่อยเลยก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับที่บางทีเนี่ยอาจจะโดนเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับแล้วสายตาเนี่ยเอาจริงนะดูด้วยตาเปล่าแยกแทบไม่ออกนะครับซึ่งเนี่ยน่ากลัวสุดๆ ซึ่งถ้าเปลี่ยนมานะครับจอเนี่ยก็คือมันจะมีผลในระยะยาวนะครับใช้ไปใช้ไปเนี่ยบางทีจออาจจะมีเส้นขึ้นมาหรือทัชไม่ค่อยติดนะครับซึ่งนี้บอกเลยว่าระยะยาวมีผลแน่นอน เรื่องต่อมาก็ยังอยู่ที่อะไรเหมือนเดิมนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่บางทีอาจจะโดนเปลี่ยนมานะครับหมกในมาเรียบร้อยนะครับหมกในก็คือยัดไส้นั่นเองทุกคนที่แบบแบตนงแบตนอกแบตที่ไม่ดีเลยนะครับเอามาเปลี่ยนแล้วก็สุขภาพแบตเนี่ยก็ไม่สามารถดูได้ซึ่งนี่บอกเลยว่าอันตรายแน่นอน ร้อนไวบวมไวแน่นอน ปัญหาที่สามนะครับก็คือเรื่องของกล้องนะครับที่บางทีเนี่ยก็อาจจะมีแบบพวกโดนเลเซอร์มามี dead พิกซงพิกเซลขึ้นนะครับกันสั่นกล้องที่บางทีเนี่ยอาจจะตกกระแทกแรงๆมานะครับซึ่งจะทำให้การสั่นกล้องของ iPhone เนี่ยเสียเลยเวลาการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะมีภาพที่สั่นไหวตลอดเวลาอันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน แล้วก็ยังมีเรื่องของ body ภายนอกนะครับทั้งเรื่องของรอยมากน้อยแค่ไหนนะครับน่าซื้อแค่ไหนเคยตกมาบุบมามีรอยแตกอะไรตรงไหนเนี่ยก็อันนี้ต้องดูดีๆเหมือนกัน แต่สุดท้ายเลยเนี่ยที่จะทำให้น่าซื้อไม่น่าซื้อนะครับถ้าเครื่องเหลือประกันศูนย์ Apple อยู่นะอันเนี้ยบอกเลยว่าน่าซื้อที่สุดเพราะอะไรนะครับเราสามารถเดินเข้าไปเช็คที่ศูนย์ iCare ของ Apple ได้เลยว่าตรงนั้นตรงนี้โดนเปลี่ยนอะไรมาหรือเปล่านะครับถ้าเครื่องยังมีประกันอยู่ หรืออย่างหนึ่งนะครับถ้าไม่อยากกังวลกับมือ สอง เลยเนี่ยก็ลองมาดูในไลฟ์สดอาตี๋รีวิวหรือว่าในคลิปปัตตะกร้าต่างๆ ที่เราปัก iPhone นะครับทุกตัวที่เรามาคัดมาให้หมดแล้วนะครับว่าเป็นของแท้มือหนึ่งแน่นอน ซึ่งเพื่อนก็ลองเอาราคานะครับที่อาตี๋รีวิวมาชี้เป้านะครับไปเทียบกับราคามือ สอง ที่ตัวเองเจอนะครับดูราคาส่วนต่างนะครับว่าเพิ่มไหวหรือเปล่านะถ้าไหวแล้วได้มือหนึ่งเนี่ยก็คุ้มกว่าแน่นอน แต่ถ้าใครงบไม่ถึงนะครับแล้วเจอร้านมือ สอง ที่น่าเชื่อถือบอกรายละเอียดชัดเจนทุกอย่างและเครื่องยังมีประกันศูนย์ Apple อยู่อันนี้บอกเลยว่าน่าซื้อ